พร้อมยังกวิ้นกวิ้นพร้อมยัง
เอา พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ
โอเคหนึ่งสองสาม action
ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
เอาล่ะเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
กวินค่ะ
ชื่อเลยล่ะคะ
กวินค่ะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นแบบน่ารักแล้วก็กินเกรียน
แล้ววันเกิดล่ะ
สิบเจ็ดมิถุนา
อายุเท่าไหร่ละ
ไม่บอก
เพศของคุณล่ะ
โอ้หญิง
สูงเท่าไหร่ละ
ไม่บอก
อยู่ที่ไหนล่ะคะ
บนโลก
จุดเด่นล่ะคะ
น่ารัก
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
มุกกิ้วมุกกิ้ว
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
ดูทูบ
ตอนทักทายพูดว่าอะไร
สวัสดี
แล้วตอนจากลาล่ะ
bye bye
โอชิมาร์กล่ะ
ไม่มี
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ไม่แน่ใจ
fan art ล่ะ
เอ้ยยังไม่แน่ใจ
fan name ล่ะคะ
ไม่แน่ใจ
สีที่ชอบล่ะ
สีชมพู
ของที่ชอบล่ะคะ
ของกิน
ถนัดอะไรงั้นเหรอ
นอน
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหมอะ
รักนะ
ชอบทานอะไรเหรอ
อืมไม่แน่ใจ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ชานม
ชอบมังงะแนวไหน
อืมเยอะแยะ
แนวอนิเมะล่ะ
เยอะมาก
เกมสุดรักล่ะ
อืมก็เยอะเหมือนกัน
เพลงที่ชอบล่ะ
ก็เยอะ
ไม่ชอบอะไรเหรอ
หนอน
นับถือใครอยู่
พี่เอส
ความฝันของคุณล่ะ
คนรวย
ตอนท้ายพูดอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ก็ขอให้ทุกคนนะกดติดตามเราไว้นะ สักคน หลายๆคนก็ดีนะ ไว้เจอกันนะ